มอบให้ก่อนจะหมดเวลากันนะคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่บา
พี่ bird รักทุกคนเลยนะจ๊ะ
ไอตอแหลลูกเมียก็มีแล้ว
ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาก็ผ่านไป
ได้หลายเสียงลูก
หัวใจนี้ไม่มีใคร
งั้นเอาเสียงอีทวงไฟหน่อยลูกอีท
ไม่ว่ารักฉันมีกับใคร วันสุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ กลับมาทุกครั้ง
ติ๊กชีโร่ได้ไหมลูก
ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง
ตรงนู้นขอพี่อูธนาธรมาลูก
ขอเป็นเธอได้ไหมช่วยโปรดคำสาป
น้าแอดคาราบาวลูก
ช่วยฉันให้จบตั้งเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าขอ
น้าแอดก็ได้
งอยากมีคนจำจอง
แท็กซี่ลูก
แม้เธอได้ครอบครองสิ่งของใจดวงเดียว
แท็กซี่ก็ได้
ให้ความรัก
งั้นเอาสามล้อบ้าง
ดูแลอย่างดี
อ๋อไม่มีเหรอ
เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนดี
สายันสัญญาลูก
คนไม่มีเพื่อน
อาจารย์แม่ต่อเลยลูก
อะไร
อาจารย์แม่
ยายบอกชื่อนักร้องมาผมพอร้องได้นะ
ก็นี่ฮะนักร้อง
นักร้องบ้านยายเหรออาจารย์แม่เนี่ยนะ
อาจารย์แม่ตอนเขามีอายุแล้วเขาถึงร้องเพลงลูกเขาถึงสอนหนังสือ
ยาย
สาวๆเขาร้องเพลง
อาจารย์แม่นะ เพลงอะไรวะ
สุดสาครไงลูก
ร้องอีกเหรอ3 รอบแล้วเนี่ย
เร็วได้เปล่า
อาจารย์แม่
อาจารย์แม่ร้องคนไม่มีแฟน
อ่ะ
ได้หลายเสียงนักใช่ไหม
อ่ะ
อ๋อได้นะถ้างั้นก่อนจะเอาอาจารย์แม่เนี่ย
มึงคิดดีหรือยังวะเนี่ย
อะไร
สิทธิ์คิดล้างครูเนี่ย
นี่สมองก็มีต้นตีนอะไรมั้งเนี่ยกูหมายถึงเอาเสียง
อ๋อละ
ก่อนจะเอาเสียงอาจารย์แม่เนี่ยเอาติ๊กชีโร่ก่อน
อ๋อเอาเสียง
เอาตืด
ไม่เอาอะ
ติ๊กชีโร่ปากห้อยๆลูก อีกอย่างพี่ติ๊กตาโตๆด้วย เหมือนไหมลูก อันนี้ไม่ใช่ติ๊กแล้วลูก นี่แหละป่าปักเป้าพี่ครับบอก
ยังดี ดีเป็นบอกปักเป้าดี
ติ๊กชีโร่
นะ
ติ๊ก
ฉันเหมือนคนถูกร้ายที่โดนสาปไป
อีทลงไป
ให้พบแต่ผิดหวัง
แอดคาราบาว
ขอเป็นเธอได้ไหมมันช่วยปลดคำสาป
แจ้อนุพลแก้วการ
คำนั้น ช่วยฉันได้เจอทักสีทีเธอโปรดเป็นเจ้าของ
เจนบุญสูงเนิน
อยากมีคนจับจอง แม้จะได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้
อลิสมันใช่ไหม
ขอให้ความรัก
<laughs>
ดูแลดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องท้อ
มนสิทธิ์คำสร้อย
เป็นคนนี้
อาจารย์แม่
คนไม่มีแฟนเนี่ยนะคะ แม่ผม มากๆเลย ไอ้พวกที่ยังไม่มีแฟนเนี่ย ไม่แสดงว่าตอนเด็กๆมันไม่เคยตอนแหลเลย
โอ้
ต้องเอาอย่างไงฉันไม่สิกะ
ยังไงอ่ะ
ตอนนี้ฉันไม่เรียนอยู่ป.4แม่ฉันไม่ก็เสียตัวให้กับถั่วฝักยาวแล้วโลก
โอ้ย อาจารย์แม่
นี่อะไร
นี่ได้ข่าวว่ามาเที่ยวกันที่นี่นี่สนุกมากเลยและที่สำคัญอาหารที่กรุงธนเนี่ยอร่อยอร่อย
อร่อย
ก็เลยอยากให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาชิมหน่อย
ยังมีอีกเหรอเนี่ย
เอาโอ้ยนี่ได้ทุกคนมันสารพัดสัตว์อยู่แล้ว
เสียง อ่ะไอ้สัตว์
อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาชิมแปะซะตัวนี้นะ
โอ้แปะสะที่นี่เขาเครื่องถึงเชียว ปลาตัวโตโตเครื่องอะเขาไม่งกนะ เนี่ยบอกไว้ก่อน
สุดท้ายไม่ผิดนี่แม่มึงต้องดอกทองแน่ๆเลย
มีคนเขียน
มีผัวหลายคนใช่ไหมเนี่ยเสียง
อะไรวะ เอ้ย
อาชิม
เครื่องเขาถึงมีคนเขียนจดหมายมาถามครับ ถามบอกว่าเลือกปลาอย่างไรให้สด ถ้าเอาสดสดก็เอาตอนมันเป็นๆเซ มันจะได้ดูสด
งั้นแน่ ให้อาจารย์แม่ชิมด้วย
เฮ้ยฉันยังปกติเนี่ยไม่ค่อยได้ออกมารับประทาน นักบันเท่าไหร่
ไหวไหมแม่